พิมนิพานำพาความงามสู่ผิวคุณ
ซูเปอร์ไฮลูปสเปรย์หล่อลื่นอเนกประสงค์ สนใจสั่งซื้อ ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม
กลับมาว่าตีแสกหน้ากันต่อค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในรัฐสภาเป็นวันที่สามมีหลายเรื่องไล่เรียงกันมาที่น่าสนใจในหลายประเด็นโดยเฉพาะวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีถูกถามแต่ว่าไม่ยอมตอบเรื่องของการอนุมัติงบกลางในการเข้าไปช่วยเหลือประกันกับกลุ่มผู้ที่ก่อการร้ายหรือว่าก่อเหตุจลาจลในการเผาบ้านเผาเมืองที่ผ่านมา รวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยซึ่งมีข้อกฎหมายที่น่าสนใจและพี่ประพันธ์นั้นจับประเด็นนี้วันนี้โดยเฉพาะเลย
ก็ คือขณะนี้ก็ในสภาการเมืองในสภามันก็กำลังมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
และก็รัฐมนตรีอีกสองสามท่านคือพล อากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ พลตำรวจโทชัดกุลดิลกอะไรอย่างเนี้ยนะครับ
ค่ะ
หรือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็แล้วแต่นะฮะ
ค่ะ
การอภิปรายในสภาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาควบคู่กับการเคลื่อนไหวของการเมืองประชาชน
ค่ะ
นอกสภา แต่สิ่งหนึ่งที่ประชาชนในประเทศนี้นะครับ จับตาและก็ให้ความสนใจไม่ว่าการเมืองนอกสภาหรือในสภาก็คือว่า ทุกคนก็รู้ว่ารัฐบาลนี่มันเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของพันตำรวจโททักษิณ ของทักษิณชินวัตรนักโทษหนีคดี นะครับแล้วก็มีพฤติกรรมในการที่ทุจริตคอร์รัปชัน มีพฤติกรรมของการบริหารบ้านเมืองโดยใช้อำนาจที่ผิดต่อกฎหมาย แล้วก็มีพฤติกรรมในการที่ใช้งบประมาณของแผ่นดินเนี่ย ไปโดย เรียกว่า สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยและก่อให้เกิดความเสียหายต่อเงินภาษีงบประมาณของประชาชน และก็นำเสนอนโยบายที่เป็นการเปิดทางให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันนโยบายที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเงินงบประมาณแผ่นดินจำนวนมาก แล้วก็มีพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะเรียกว่าฉาวโฉ่ หรือเหิมเกิม หรือไม่ไม่ไม่เกรงใจกับประชาชนหรือไม่แคร์ต่อความ รู้สึกของคนร่วมชาติหรือสื่อมวลชนเขาก็ไม่ได้สนใจ แต่สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราอาจจะพูดลอยๆเพราะรัฐบาลก็พยายามที่จะใช้สื่อมวลชนที่พวกเขาสามารถควบคุมได้เนี่ย ปกปิดข้อมูลข่าวสารในเรื่องเหล่านี้ ความจริงแล้วในเวทีชุมนุมของพี่น้องประชาชนองค์การพิทักษ์สยามเนี่ย ก็น่าจะได้มีเวลาที่จะได้มีโอกาสที่จะเปิดโปงข้อเท็จจริงของความชั่วร้ายของรัฐบาล ให้ประชาชนได้เห็นแต่เผอิญว่าการจัดการชุมนุมก็ยุติลงไปเสียก่อนด้วยเหตุดังที่เราทราบกันดี
ค่ะ
ผมก็เลย หันไปสนใจติดตามดูว่า อาการอภิปรายของฝ่ายค้านเนี่ยในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันจะมีเรื่องราวอะไรที่ฝ่ายค้านจะนำข้อเท็จจริงมาตีแผ่ให้ประชาชนได้มีโอกาสรู้เผอิญว่าการอภิปรายครั้งนี้มันมีการถ่ายทอดทางสถานีโทรทัศน์วิทยุโทรทัศน์ แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้มีโอกาสรับฟังแล้วก็เชื่อว่าประชาชนทั่วประเทศก็คงได้มีโอกาสรับฟัง ก็จะดูว่าผลงานการทำงานของฝ่ายค้านเนี่ย มีน้ำยาไหมมีความสามารถไหมมีประสิทธิภาพไหม ก็ต้องยอมรับว่าการทำงานและการอภิปรายของฝ่ายค้านในครั้งนี้ก็ถือว่าทำการบ้าน เตรียมตัวมาดีทำข้อมูลหรือรวบรวมข้อมูลมาอภิปรายในสภาเรียกว่าใช้ได้
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องอันนี้ก็ต้องให้ให้ให้เครดิตเขา ในเรื่องการเป็นฝ่ายค้าน ก็ถือว่าประชาธิปัตย์เนี่ยทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านน่ะดี แต่เวลาเป็นรัฐบาลจะดีหรือไม่เนี่ยประชาชนก็รู้อยู่แล้วเพราะเวลาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็จะพูดว่าใช้ได้
เออ ค่ะ
คนถึงบอกว่าประชาธิปัตย์มันเหมาะจะเป็นฝ่ายค้าน
เหมาะกับเป็นฝ่ายค้าน
ซึ่งเรื่องราวการโกงการทุจริตความชั่วร้ายของรัฐบาลนี่ยังมีมากยังมีเยอะแต่โอกาสโอเคละในการอภิปรายมันก็ถูกขัดขวางจากบรรดาริ้วล้อสมุนทั้งหลายหรือว่าในภาคประชาชนยังไม่มีโอกาสที่จะนำมาตีแผ่ เมื่อไหร่มีเวทีของภาคประชาชนจัดชุมนุมขึ้นมาเนี่ยจะมีความชั่วของรัฐบาลนี้ออกมาอีกเยอะ
ค่ะ
ทีนี้เท่าที่ติดตามการอภิปราย สองสองวันที่ผ่านมาและวันนี้เป็นวันสุดท้ายเขาคงจะต้องอภิปรายไปถึงวันไม่ไม่เกินเที่ยงคืนเพื่อจะลงมติพรุ่งนี้ ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมและพี่น้องว่า เราได้เห็นความชั่วช้าเร็วทรามของระบอบการเมืองนี้ อย่างล่อนจ้อนล่ะ นะครับซึ่งท้ายที่สุดการอภิปรายการลงมติจะเป็นยังไงเดี๋ยวท่านก็คงทราบอยู่แล้วแต่ ที่สำคัญคืออย่างน้อยที่สุดคือมันทำให้คนและพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รู้ความชั่วร้ายของรัฐบาล ในเรื่องที่หนึ่งที่ผมเห็นว่ามันน่าจะเป็นประเด็นสาระที่น่าสนใจก็คือเรื่อง
ค่ะ
เรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งจะมีอยู่สองประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องการแต่งตั้งปลัดกระทรวงกลาโหม วันนี้ในการอภิปรายคนที่อภิปรายก็คือคุณวิรัตกัลยาศิริ
ค่ะ
ซึ่งได้นำข้อเท็จจริงเอกสารคลิป รวมทั้งเทปที่บันทึกเสียงของการบรรยากาศของการประชุมในห้องประชุม ของคณะกรรมการนะครับที่พิจารณาเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายระดับนายพล เห็นได้ชัดถึงพฤติกรรมของพลอากาศเอกสุกำพลที่เข้าไปก้าวก่ายแทรกแซง การ
แต่งตั้ง
พิจารณาของส่วนราชการหัวหน้าส่วนราชการคือปลัดกระทรวงกลาโหม
ค่ะ ค่ะ
และพยายามที่จะแต่งตั้งคนอื่นที่ไม่อยู่ในเงื่อนไขและคุณสมบัติ ตามระเบียบและตามกฎหมาย
ค่ะ
ระเบียบบริหารราชการกระทรวงกลาโหมอันนี้มีหลักฐานชัดเจน
ค่ะ
แม้ว่าพลเอกสุกำพลจะพยายามที่จะ หาทางเอาเรื่องคนที่ไปอัดเทปอัดเสียงแต่อย่างน้อยที่สุดมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าการพิจารณาที่จะแต่งตั้งคนมาเป็นปลัดกระทรวงของท่านสุกำพลเนี่ยเห็นชัดว่ามีพฤติกรรมในการที่จะเข้าไปแทรกแซงก้าวก่ายและกระทำการนอกอำนาจและและหน้าที่ของตัวเอง
อืม
ผมก็หวังว่าไอ้เรื่องนี้เมื่อนำไปสู่ศาลปกครองหรือนำไปสู่ชั้นพิจารณาของศาลแล้วเนี่ยคงจะเป็นหลักฐานอย่างดีที่จะชี้เห็นว่าสุกำพลเนี่ยจะควรจะถูกถอดถอนหรือไม่ เพราะเป็นการปฏิบัติราชการโดยผิดต่อกฎหมายและใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับนี่ประเด็นที่หนึ่งแต่ประเด็นที่มันชั่วร้ายที่สุดก็คือของกระทรวงกลาโหมก็คือเรื่องการจัดซื้อ
ค่ะ
ปืนประจำเรือรบของกองทัพเรือ ซึ่งอันนี้เห็นได้ชัดว่า ปืนที่เขาจะประมูลจะจะซื้อนั้นมันต้องเป็นแบบที่สามารถที่จะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาที่จะยิงได้ทุกทิศทาง
ค่ะ
มาแทนปืนซึ่งมันเป็นลักษณะเป็นฐานยิงที่เป็นตั้งประจำที่ไม่สามารถที่จะหมุนได้โดยรอบตัว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นทุจริตอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดที่ฝ่ายค้านนำอภิปรายนะครับเพราะ ไอ้ปืนที่ตั้งประจำเนี่ยมันเป็นปืนที่มันหมดยุคสมัยที่เขาจะใช้แล้วไปใช้ในยุคสมัยนู่นสงครามโลกครั้งที่สองนู่น แต่เมื่อซื้อใหม่แล้วมันกำหนดสเปคอย่างนี้แล้ว ประมูลเสร็จแล้วรัฐมนตรีกลับไปเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มีการกลับมาใช้ในลักษณะแบบตั้งฟิกประจำอีกเหมือนเดิมเนี่ยนะครับแล้วยิงหมุนรอบตัวไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อำนาจรัฐมนตรีไปทำได้ยังไงและท่านก็โบ้ยไปว่าเรื่องกองทัพเรือ
ค่ะ
เรื่องนี้ทั้งกลาโหมและกองทัพเรือเนี่ยคงจะต้องแสดงความรับผิดชอบว่าทำไม เอาเงินงบประมาณของแผ่นดินเนี่ยกลับไปใช้ไปซื้อปืนที่ ใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองกลับมาประจำเรือรบของกองทัพเรืออีก
ค่ะ
ด้วยกระบวนการจัดการด้วยกระบวนการที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองที่มีการอภิปรายที่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่ประเด็นที่ สำคัญที่เกี่ยวกับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันและเห็นได้ชัดที่สุดนั่น
ค่ะ
คือเรื่องการจำนำข้าว ว่าในเรื่องการจำนำข้าวนี่เห็นได้ว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามจะบอกว่าตัวเองเนี่ย เสนอนโยบายนี้เพื่อจะช่วยเหลือชาวไร่ชาวนา
ค่ะ
ที่มีปริมาณข้าวสามสิบสามล้านสามสิบสี่ล้านนะครับปรากฏว่ามาถึงเวลาเอาจริงปรากฏตัวเลขข้าวมันโผล่มาเป็นสามสิบเจ็ดล้าน และตัวเลขโรงสีชาวนาที่เข้าโครงการจำนำข้าวก็มีอย่างจำกัด ใครจะมาเข้าโครงการโรงสีใดจะมาเข้าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะจะต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะผ่านบุคคลในแวดวงทางการเมืองที่ใกล้ชิดรัฐบาล เพราะโรงสีที่มีอยู่ทั่วประเทศตั้ง สามพัน โรงสีเนี่ยมีโรงสีที่สามารถ เข้ามาร่วมโครงการได้เพียงหกร้อยห้าสิบสองโครงการอย่างนี้เป็นต้น และก็หลายโรงสีที่เข้าโครงการนี้มีเงินหมุนเวียนในโรงสีมากผิดปกติจากบางโรงสีนี่มีเงินหมุนเวียนแค่ สิบเก้า ล้านแต่กลับเพิ่มขึ้นในในทันที สี่สิบสี่ ล้านอย่างเงี้ยหรือมีอยู่หมุนเวียนอยู่แค่ สามหมื่น บาทแต่มาอีกปีนึงมาในปีที่เข้าโครงการจำนำข้าวมีเงินเป็นร้อยล้าน และกระทั่งในภาคอีสานบางโรงสีมีเงินนะมีรายได้เพิ่มขึ้นทันทีถึง เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านเหล่านี้เป็นต้น การเอาข้าวนอกต่างประเทศมาสวม ก็เป็นเรื่องหนึ่ง เอาข้าวมาหมุนเวียนจำนำก็อีกเรื่องหนึ่ง และอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นที่มันตีแสกหน้ารัฐบาลมากที่สุดก็คือผมคิดว่าเป็นประเด็นที่คุณหมอวรงค์มาอภิปราย
ค่ะ
เพราะเป็นประเด็นที่รัฐบาลเนี่ยพยายามจะอ้างว่าข้าวที่รับจำนำไว้ทั้งหมดเนี่ยครับเจ็ดกว่าล้านเนี่ย เจ็ดจุดสามสอง
ค่ะ
ล้านเนี่ยสามารถส่งออกไปขายต่างประเทศได้แล้วนะครับ
รัฐต่อรัฐ
หนึ่งจุดสี่ ล้านตันแถมคุยว่าได้เงินมา
ค่ะ
สี่จุดสาม หมื่นล้านเอาไปคืนธกสแล้ว
ค่ะ
และกำลังจะมีการทำสัญญาขายกับรัฐเป็นลักษณะรัฐต่อรัฐ มาไปได้หลายประเทศแล้ว
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อมีการอภิปรายเนี่ยผู้อภิปรายก็นำข้อเท็จจริงเนี่ยมาแฉให้เห็น ว่าไอ้บริษัทที่อ้างว่าเป็นบริษัทของรัฐที่ซื้อขายแบบ จี ทู จี เนี่ยกลายเป็นบริษัทของเอกชนที่มีความสัมพันธ์กับนักการเมือง
อืม
นะครับไปตั้งบริษัทนอมินีไว้อยู่ในประเทศจีนและอ้างว่ามาทำสัญญาซื้อกับรัฐนะครับซึ่งเขาก็เปิดเผยชื่อบริษัทหมดนะครับว่ามีบริษัทจีนชื่อบริษัทอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
M G S S G M Index อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่า ในการขายข้าวเนี่ยปรากฏว่ารัฐบาลได้ ได้ไม่ได้ขายเป็นแบบรัฐต่อรัฐหรือให้กับนิติบุคคล
อือฮึ ค่ะ
กลายเป็นว่าขายกับบุคคล บุคคลที่ได้รับมอบอำนาจให้มาอ้างว่าเป็นผู้รับมอบอำนาจจากประเทศที่จดทะเบียนอยู่ต่างประเทศมันก็เป็นคนไทย
ค่ะ อืม
และได้รับมอบอำนาจจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยให้ไปขนข้าวออกมา
ค่ะ
ปริมาณเรียกว่ากลายเป็นคนที่เป็น ผู้ช่วยสสของนางละพิพันธ์พงเรืองรอง
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อภรรยาของนายกี้อลิสมันพงเรืองรอง
อือฮึ ค่ะ
ทั้งหมดนี้ ในการซื้อการขนข้าวจากโกดังไม่ได้ขนออกต่างประเทศขนไปไว้ไว้ในโรงสีที่พิจิตรแล้วเอา
ค่ะ
เห็นบอกบริษัทนี้ลูกน้องที่ว่ามีเงินติดบัญชีหกสิบสี่บาท
มาเวียนมาขายอีก อ่า แค่นั้นเองแต่หลังจากนั้นก็มีเงินหมุนเวียน
อืม
เข้าไปเป็นร้อยละ
เป็นสี่ห้าหกพันล้าน
โอ้
ค่ะ
นะฮะ
ยอดจริง
แล้วก็ เงินปกติแล้วการซื้อขาย จี ทู จี
ค่ะ
มันเป็นเรื่องขายระหว่างรัฐต่อรัฐ
ค่ะ
รัฐประเทศไทยขายกับรัฐประเทศจีนรัฐประเทศไทยส่งข้าวไปประเทศจีนคนจ่ายเงินมันก็ต้องเป็นรัฐบาลจีน
ถูก
และก็ต้องเปิด แอล ซี
ค่ะ
นะครับคือ Letter of Credit เพื่อจะจ่ายเงินหรือหักบัญชีกัน แต่ปรากฏว่ากลายเป็นว่า
มีคนกลาง
เงินมันไม่ได้เอามาจ่ายค่าข้าวที่ขนไปจากคลังสินค้าของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมันเป็นเงินของคนไทย
อือฮึ
และก็ขนไปไว้ในจังหวัดพิจิตรในโรงสีเหล่านี้เป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็มีการเปิดเผยตัวเลขบัญชีการโอนเงินนะครับของบุคคลเหล่านี้ว่าฝากไว้ที่ธนาคารไหนเอาเงินเข้าเงินออกอย่างไรผมคิดว่าตรงนี้เป็นหลักฐานที่ชี้ชัด
ค่ะ
เป็นการตบหน้ารัฐบาลที่มาแถลงตอแหลประชาชนโดยเฉพาะนางปูยิ่งลักษณ์
อืม
และนายรัฐมนตรีนายบุญทรงเตระยาภิรมย์
บุญส่ง
ค่ะ
ที่กล่าวอ้างว่านี่ขายข้าวให้รัฐต่างประเทศเป็นแบบ จี ทู จี แต่ไปไปมามามันกลายเป็นบริษัทโรงสีค้าข้าวสองบริษัท
ค่ะ
บริษัทที่เขาเอ่ยชื่อระบุชื่อมาเลยก็คือบริษัทอะไรอ่ะ President นะครับ
สย
บริษัท President Agri Trading และบริษัทสยามอินดิก้า
สยามอินดิก้า ค่ะ
สองบริษัทนี้เป็นบริษัทที่มาเข้าโครงการรับจำนำข้าวแล้วทำเรื่องนี้และอ้างว่าเป็นเป็นตัวแทนของบริษัทที่ ซื้อแบบ จี ทู จีและทั้งสองบริษัทนี้ก็เคยถูกปปชชี้มูลเรื่องการกระทำความผิดเรื่องโกงเรื่องทุจริตข้าวมาในสมัยรัฐบาลทักษิณมาแล้วอีกด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมก็จึงคิดว่าการอภิปรายในเรื่องการทุจริตเรื่องการจำนำข้าว ว่ามันเป็นการเอาเงินภาษีของประชาชนไปผลาญและทำให้เกิดความเสียหายเป็นเงินจำนวนถึงสองแสนล้านสองแสนกว่าล้านนะนี่โครงการแรกแล้วมาปีที่นี้ก็อนุมัติอีกห้าแสนล้านนี่จะเสียหายอีกไม่น้อยกว่าสองแสนล้าน และในปีที่สามถ้ายังทำนโยบายนี้ต่อไปมันก็จะทำให้งบประมาณแผ่นดินนี่เสียหายหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นเห็นได้ชัด ว่าพฤติกรรมของรัฐบาลนั้นมันโกงทุจริตปัญหามันไม่เพียงระดับปฏิบัติระดับเจ้าหน้าที่และการเมืองลงสีพ่อค้านายทุนที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลเข้ามาผลาญเงินจากนโยบายนี้เท่านั้นตัวรัฐบาลเองก็เป็นคนสร้างนโยบายนี้เพื่อเปิดทางให้เกิดการทุจริตนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งผมคิดว่าการอภิปรายของฝ่ายค้านในส่วนนี้น่าสนใจและก็เป็นประเด็นที่ชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่โกงนี่เฉพาะเรื่องเดียวยังไม่รวมเรื่องมันสำปะหลังเรื่องยางพารานะครับและยังจะมีเรื่องอื่นๆอีกเยอะนะพืชเกษตรตัวอื่น
ค่ะ ขาเกษตร ค่ะ
ส่วนประเด็นสุดท้ายที่ผมผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญและน่าสนใจมากก็คือเรื่องกรณีที่รัฐบาลนางสาวปูยิ่งลักษณ์ ใช้มติครม.อนุมัติเงินงบประมาณงบกลาง
ค่ะ
ประมาณร้อยกว่าล้านไปเพื่อการประกันตัวบุคคลที่ร่วมชุมนุมกับรัฐบาล
ค่ะ
ร่วมชุมนุมกับคุณปูยิ่งลักษณ์พวกเสื้อแดงนี่แหละที่ก่อการจลาจลเผาบ้านเผาเมือง กรณีนี้มันมีสองประเภทคือประเภทหนึ่งคือเป็นพวกที่กระทำความผิดในระหว่างเกิดการชุมนุมคือพวกที่ไปเผาศาลากลาง และพวกที่กระทำความผิดก่อนก่อนการชุมนุมคือ มันมีคนหนึ่งที่เอาอาวุธร้ายแรงจรวด อาร์ พีจีไปตั้งใจที่จะไปยิงถล่มใส่วัดพระแก้ว
ตั้งใจไป
ค่ะ
มรกตซึ่งวัดพระแก้วมรกตนี่ก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นวัด นะครับ
คู่บ้านคู่เมือง
ซึ่ง สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
ค่ะ
สร้างขึ้นในเขตพระบรมมหาราชวังและเป็นวัดที่ เขาเรียกว่าเป็นวัดที่อยู่คู่กับราชวงศ์จักรีและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่สำคัญของประเทศอันเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตใช่ไหมครับ เป็นสิ่งที่คู่บ้านคู่เมืองเป็นสถานที่สำคัญที่ทั่วโลกรู้จักและคนไทยให้ความเคารพนับถือสูงยิ่ง
อืม
แล้วก็ บรรพบุรุษในราชวงศ์จักรีทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะมีที่ เรียกว่าเก็บพระศพบรรจุพระศพอัฐินะ
บรรจุบรรจุอัฐิอัฐิ
ค่ะ
ครับอยู่ในพระบรมมหาราชวังด้วย
ตามเจดีย์ต่างๆด้วย ครับ
ค่ะ
เพราะนั้น คนร้ายที่ยิงอาวุธปืนเข้าไปกะจะถล่มวัดพระแก้วนั้นแสดงว่าเจตนาที่จะทำลายทำร้ายไม่เคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และก่อความเสียหายร้ายแรง อีกคนที่สองคือนางดาตอร์ปิโด
อืม
นะครับนางซึ่งพูดจาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเห็นได้ชัดนะครับแต่นางดานี่เป็นคนกระทำความผิดก่อนที่จะมีการชุมนุมยังไม่ได้เกี่ยวการชุมนุมในช่วงเสื้อแดงด้วยรัฐบาลไปอนุมัติเงินร้อยกว่าล้านไปเพื่อประกันคนบุคคลเหล่านี้ทั้งพวกเผาศาลากลางพวกยิงวัดพระแก้วพวกที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่ครบ ปัญหาก็คือว่ารัฐบาลไปอนุมัติเงินงบกลางไปใช้เพื่อการนี้ได้อย่างไร เพราะงบประมาณกลางเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ในกรณีจำเป็นและฉุกเฉิน
ค่ะ
เพื่อป้องกันภัยพิบัติหรือปัญหาสำคัญของบ้านเมืองเช่นเกิดน้ำท่วมเกิดวาตภัยงบนี้ก็จะเอาไปช่วยประชาชนแต่งบนี้เนี่ยถูกนำเอามาใช้เพื่อประกันตัวคนที่ก่อการร้ายคนที่เผาบ้านเผาเมืองและทำความผิดอาญาร้ายแรง ซึ่งไม่มีเหตุผลที่รัฐบาลจะไปอนุมัติ ว่ารัฐบาลก็พยายามจะโต้แย้งพยายามจะมาชี้แจงอธิบายว่าเอาว่าเนี่ยพวกนี้ยังไม่ได้ประกันตัว นะและการประกันตัวก็เป็นอำนาจที่ของกระทรวงยุติธรรมกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชน ก็เป็นการตะแบงหรือการจะได้ประกันหรือไม่ได้ประกันเป็นอำนาจของศาล อันนั้นใช่การจะประกันตัวนี่เป็นดุลพินิจของศาลแต่การที่รัฐบาลมาอนุมัติเงินไปเพื่อประกันบุคคลเหล่านี้ นั่นน่ะมันเป็นความผิดในทางการเมืองและทางบริหารของรัฐบาลแล้วรัฐบาลไม่มีความชอบธรรมเท่ากับรัฐบาลไปสนับสนุนคนกระทำความผิดอาญาร้ายแรงทำลายชาติทำลายศาสนาทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะการไปช่วยประกันบุคคลเหล่านี้ด้วยเงินงบประมาณแผ่นดินของประประชาชนนั้นมันเห็นได้ชัดว่าเป็นการใช้เงินโดยไม่ไม่ถูกประเภทและไม่ถูกด้วยหลักการ เพราะโดยตลอดมารัฐบาลจะช่วยเหลือประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคดีความนั้นเขามีกองทุน ยุติธรรม ของกระทรวงยุติธรรมไว้ช่วยเหลือประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม เช่นว่าคนที่ถูกจับมาผิดตัว คนที่กระทำความผิดเพราะเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนนะครับ ใช้อำนาจโดยไม่ชอบในการไปจับกุมตัวเขามานะครับหรือคนที่ป้องกันตัวเองหรือช่วยเหลือผู้อื่นและถูกดำเนินคดีแล้วก็ไม่มีเงินหลักทรัพย์ที่จะป้องกันตัวเอง เหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นทั้งหมดนี้ผมจึงคิดว่า รัฐบาลปูยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลแห่งความเลวทรามชั่วร้ายที่สุด
ค่ะ
ที่สำคัญคือการไปประกันตัวนี่ไม่ได้เป็นไปตามหลักการแล้วยังเป็นไปตามคำสั่งของทักษิณนักโทษหนีคดีที่วิดีโอลิงก์เข้ามาขอให้นางปูยิ่งลักษณ์เร่งทำเรื่องนี้
ค่ะ
ซึ่งฝ่ายค้านก็มีคลิปมีหลักฐานและคลิปหลักฐานเหล่านี้สื่อมวลชนเคยเปิดมาก่อนแล้วทั้งนั้นแหละ แล้วอันที่สองก็คือเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันในเรื่องข้าวก็เกี่ยวโยงเชื่อมโยงกับทักษิณชินวัตรตั้งแต่สมัยเป็นนายกรัฐมนตรีแม้กระทั่งปัจจุบันนี้กลุ่มเหล่านี้ที่ทำการทุจริตในเรื่องจำนำค้าข้าวมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทักษิณอย่างไรเขาก็นำหลักฐานมาตีแผ่
ค่ะ
จะเห็นว่าทั้งรัฐบาลยิ่งลักษณ์และทักษิณเนี่ยมันคือพวกเดียวกัน คือโจรที่ปกครองบ้านเมืองและทำให้ประชาชนเสียหายประเทศเสียหาย ก็จึงเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าแม้ว่าเรื่องนี้จะไม่มีผลในการที่ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลจะลงมติอย่างไรก็ตามเพราะพวกรัฐบาลเนี่ยต่อให้มันทำชั่วทำเลวทำผิดยังไงมันก็ตะแบงช่วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ลงมติหลับหูหลับตาไปอยู่แล้วแต่ประชาชนในประเทศนี้จะต้องลุกขึ้นมาและจะต้องมาดูว่าระบอบการเมืองที่มันเป็นแบบนี้
ไว้วางใจไป
เราจะรักษามันไว้หรือเปล่าเพราะมันไม่มีทางที่จะช่วยเหลือหรือนำพาประเทศชาติบ้านเมืองก้าวไปสู่ความเจริญก้าวหน้าได้อันนี้ก็คือเท่าที่ดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจสองวันที่ผ่านมาผมเห็นว่าสี่เรื่องนี้ สองสามเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ที่เป็นประโยชน์และเป็นตัวอย่างที่ชี้เห็นถึงความชั่วร้ายของระบอบการเมืองของประเทศนี้ แต่ความเลวร้ายแบบนี้มันไม่ได้มันยังมีอีกเยอะ เพราะเราต้องช่วยกันขุดคุยออกมาตีแผ่ให้ประชาชนได้รับรู้และก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนในประเทศนี้แหละว่าเราจะเอารัฐบาลแบบนี้ไว้ไหมเราจะเอาระบอบประชาธิปไตยแบบสามานชั่วร้ายแบบนี้ไว้หรือไม่
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ อยากจะนำมาพูดเพื่อให้ประชาชนได้ข้อมีข้อมูลในการพิจารณาเพราะฉะนั้นเหตุผลที่ประชาชนออกมาชุมนุมออกมาคัดค้านรัฐบาลนั้นน่ะมันมีเหตุผลมีความชอบธรรมเป็นแต่เพียงว่าข้อเท็จจริงที่จะนำมาตีแผ่ให้คนในประเทศได้รับรู้ได้รับทราบข้อมูลโดยโดยทั่วถึงกันนั้นมันยังไม่ยังไปไม่ทั่วถึงเพราะสื่อมวลชนไทยก็ไม่ได้ทำหน้าที่
ค่ะ
การมีความจำเป็นที่ต้องมีเวทีชุมนุมหรือมีความเคลื่อนไหวของประชาชนเพื่อเปิดโปงเรื่องนี้ยังมีความจำเป็นเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่
ค่ะ
สลายการชุมนุมไปก็ยังไม่ต้องเป็นห่วงเราจะต้องมีการลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อเอาบ้านเมืองของเราคืนมาอีกแน่นอนแต่ว่าวิธีการรูปแบบหรือความเคลื่อนไหวจะเป็นอย่างไรนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสนใจ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะค่ะ
หลายคนให้กำลังใจนะครับเรื่องการชุมนุมว่าอย่าท้อแท้แล้วอย่าคิดว่าเที่ยวนั้นเนี่ยมันอดหวังเลยคนทุ่มเทมาก
อ่า
รถมาสิบคันจากบ้านมาถึงเอาไงเตรียมค้างต้องกลับนะครับเปียบุ้ง ไข่เหลือท่วมหัวเลยแจกกันเยอะแยะเอออย่าคิดว่านั่นมันมันเป็นผลสุดท้ายและและ บอกได้เลยว่านี่คือคือการซ้อมรบนะครับแต่จริงๆเนี่ยจะมีทัพใหญ่มาอีกเที่ยวหนึ่งแล้วก็ให้กำลังใจหลายคนนะโทรมาฝากผมบอกว่า บอกเสียอ้ายด้วยว่าทุกคนนะครับยังเป็นกำลังใจถึงแม้ว่าท่านจะวางมือตรงนี้แต่ก็คิดว่าอาจจะยังสนับสนุนนะครับและจริงๆแล้วคนหนึ่งก็ที่ติดตามข่าวข่าวจากพันธมิตรอยู่ตลอดเวลานะครับก็เชิญเทิดภูมิเชิญครับ
ค่ะ ตอน <coughs> ช่วงหน้าดีไหม ต้องเบรกและต้องเบรกและเดี๋ยวกลับมาที่พี่เทิดนะคะ
เอาได้ อ่า
รวมถึงเรื่องของความคืบหน้าของศึกอภิปรายคราวนี้ที่ดูเหมือนเราคงจะเห็นผลลัพธ์ในการจบลงคืออภิปรายไปก็เท่านั้น เพราะว่ามือเขามากที่สุดในสภาก็คงจะผ่านไปด้วยความไว้วางใจนี่แหละค่ะพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาตีแสกหน้าว่ากันต่อค่ะ